ครับ อยากจะรู้ว่า เมื่อวันหนึ่งฉันตรวจพบว่าฉันเป็นมะเร็ง หรือว่าสงสัยว่าฉันเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับ พอรู้จริงๆแล้วเนี่ยจะปฏิบัติตัวอย่างไรได้บ้าง เอาจากความรู้และประสบการณ์ของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ท่านไหนพร้อมเชิญก่อนได้ครับ ถ้าทางนายแพทย์วรันจะพร้อมครับ เชิญได้เลยฮะ
เอางี้เลย
คุณหมอพูดเยอะแล้วหมอวรันบ้างนะครับ หมอบักนะครับ อ่าเชิญเลยฮะ ติดแล้วฮะ ไม่ติดแล้วฮะ
ติดแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ติดไปแล้วแต่พี่ไปปิดเดี๋ยวผมเปิด เขาเขาเปิดมาดีๆนะไปกดปิดเขาอ้าวมาครับเชิญเลยครับ
ตอนเทคโนโลยีนะครับก็เปิดเปิดปิดปิดไม่รู้เรื่อง
นี่ ไม่รู้อ้าวไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเบื้องต้นถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งต้องต้องเริ่มทำตัวยังไงทันทีที่รู้เลยครับ
ถ้าถ้านึกถึงตัวเอง
อืม
ว่าพอทราบว่าเป็นมะเร็งก็คงว่า
อืม
เอ๊ะหนึ่งมันเป็นที่ไหน
อ่า
สองรักษาได้ไหม
ครับ
สามแล้วมันจะทำยังไงให้มันดีขึ้น
ฮะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ เราจะปฏิบัติตัวยังไง
อืม
ในส่วนชีวิตหลังจากการที่เรา
ใช่
มีปัญหานี้เข้ามา
นี่แหละที่อยากรู้ อ่า ก็คือต้องต้อง checklist ก่อนใช่ไหมว่าเนี่ยสี่ห้าข้อนี้นะว่ามันเป็นตรงไหนยังไงและจะเริ่มปฏิบัติตัวอย่างไร อ่า
ครับ
หมอเกิ้ลไหมครับ เชิญหมอเกิ้ลครับ
ก็
หมออย่าไปปิดไมค์อีกนะครับ โอเคครับ อย่าปิดฮะ อย่า มันเปิดอยู่แล้วฮะ มันเปิดอยู่แล้วฮะ
เอ่อมุมพอดีเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับพอดีเป็น
โอ้ลืมแนะนำตัว ขอโทษทีครับ
เป็น
แม่ผมนี่ผิดพลาดเองครับเมื่อกี้
ไม่ไม่ ไม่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 
อ๋อ แนะนำแล้วนะครับ โอเค เชิญ
พอดีเป็นแพทย์ปัจจุบันแล้วครับแต่ว่าไปทำแพทย์ทางเลือกมาสิบกว่าปี
อ่า
อ่าก็จะพูดในมุมมองของแพทย์ทางเลือก
ครับ
อ่าว่าพอ
จะติดไมค์นิดนึง โอเคครับ
พอเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยในมุมของแพทย์ทางเลือกเนี่ย อ่ามะเร็งเนี่ยเป็นเกิดจากภาวะเสียสมดุลเนาะ
เสียสมดุลอืม
อ่าในแพทย์ทางเลือกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องภาวะเสียสมดุล
ครับ
แล้วก็คนก็ถามว่าเสียสมดุลอะไร
อืม
ในแพทย์ทางเลือกเนี่ยภาวะเสียสมดุลทั้งหมดเนี่ยจะ จะกลับไปสู่เรื่องพลังงานทั้งหมด
พลังงานเหรอฮะ
ใช่อย่างคนจีนก็จะเรียกว่าชี่ไม่สมดุล
อ่า ชี่ก็แปลว่าพลังงานอ่า
อ่าอย่างอ่า อย่างคนไทยหรือการแพทย์โบราณของอินเดียก็จะพูดถึงเรื่องปราณไม่สมดุล ลมปราณไม่สมดุล
อ๋อ
นะครับ
เวลาอินเดียพูดเนี่ยเขาจะล้มปราณไปสมดุลเขาจะต้องใส่หัวนิดหนึ่ง
ลมปราณอ่า ก็คือก็คือกลับไปสู่เรื่องของพลังงานที่เสียสมดุลนั่นแหละ
ครับ
อ่าในในทางการแพทย์ทางเลือกที่เราใช้อยู่ เขาเรียก homeo homeopathy เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องพลังงานเสียสมดุล
อืม
อ่า อ่าในโลกที่ไม่มีสาเหตุในโลกที่มีสาเหตุเนี่ยเช่นติดเชื้อ
ฮะ
อ่าหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันมีสาเหตุชัดเจน
ครับ
แต่โลกที่ไม่มีสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่จะกลับไปสู่เรื่องพลังงานเสียสมดุลทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
อ่าในในทางแพทย์ทางเลือกเวลาเราพูดถึงพลังงานเสียสมดุลเนี่ย มันก็กลับไปสู่สี่หัวข้อ
นั่นคือ
ความคิด
อืม ความคิดคุณเป็นยังไง
เราไปกับความคิดอันใดอันหนึ่งมากเกินไปละ
อืม
เราไปกับเราไปหมกมุ่นอยู่กับความคิดใดความคิดหนึ่งวนกับมันเยอะเกินไปเป็นเวลานานด้วย
ครับ
นะอันนี้ถ้าเป็นมะเร็งปุ๊บกลับอันแรกกลับไปดูเลยฉันอยู่กับความคิดอะไรเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
อ่าต้องต้องลดใช่ไหม
นะ คือคือ
คืออย่าไปเทความคิดไปด้านใดด้านหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
คือความคิดเนี่ยเราใช้ได้ แต่ปัญหาคือพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยเราจะเริ่มเอามามาเป็นตัวตนของเราละ
อืม
เราเริ่มจะต้องกลายเป็นสิ่งนั้นละเนี่ยเนี่ยไม่โอเคละอันนี้มันเราไม่ใช้ความคิดละความคิดจะเริ่มใช้เราละ
อืม อืม โอ้โห
ความคิดจะเริ่มพาเราเสียสมดุลไปเรื่อยละ
นี่หมอหรือนักปรัชญาฮะเนี่ยโอ้โหนี่เรียกว่าหมอมองในมุมมองแบบเหมือน
เอ้า
Doctor Strange เลยใช่ไหมคือแบบหมอแป่ลกเลยเอาแบบ
เอาใช ใช่
ความคิดเข้ามากำหนดตัวตนของเราเลยทีเดียว
เพราะความคิดเนี่ยมันจะทำให้พลังงานในร่างกายเราเสียสมดุลละ
อ่าแล้วอย่าเอาความคิดเป็นใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวมันทำกลืนตัวตนเราไป
คือคือคือ คือเราใช้ได้เนาะเราใช้ความคิดในการทำงานนะแต่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความคิดเริ่มเริ่มเริ่มยึดเราละเริ่มกลายเป็นคำสั่งสั่งเราแล้วต้องทำนั่นต้องทำนี่ต้องเป็นคนดี
อืม อืม อ่า
ต้องเสียสละต้อง
อ่า
ทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อันนั้นไม่ไหวละ
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ไปละพลังงานในร่างกายเละละ
โอ้โห คำตอบจากคุณหมอน่าคิดมากเลยทีเดียว
นะ อ่ามุมที่สองคือเรื่องความรู้สึก
อันนี้ ครับ
เราเริ่มไปกับความรู้สึกอันใดอันหนึ่งมากเกินไป
อืม
ความรู้สึกที่มีปัญหาส่วนใหญ่แล้วความรู้สึกที่มีปัญหาคือความรู้สึกไม่ดี
อืม
เพราะความรู้สึกดีๆเนี่ยก็ความรู้สึกดีก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าเราความรู้สึกดีเนี่ยถ้าเราไปกับมันเยอะเกินไปเช่นสนุกเกินไป
อืม
อ่าเช่นทานเหล้าเนี่ยสนุกเราก็ไปกับความรู้สึกสนุกเราต้องไปทานเหล้า
อืม อืม
สนุกสนุกทางหนึ่งความรู้สึกเนี่ยจะทำให้พลังงานเริ่มไปละ
อืมอืม
เสียสมดุลละหรือความรู้สึกที่ไม่ดี
อืม
ในความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเราสู้กับมันเยอะเกินไป
อืม
อย่างเช่นความรู้สึกเหนื่อยเงี้ยความรู้สึกเหนื่อยไม่ทำให้เราป่วย
ครับ
แต่ความรู้สึกไม่ยอมเหนื่อยเนี่ย อันนี้ป่วยแน่นอน
อืม
อย่างความรู้สึกเสียใจไม่ทำให้ป่วยแต่ความรู้สึกไม่ยอมเสียใจเนี่ย
ฮะ
ถ้าคุณไม่ยอมเสียใจคุณไม่ยอมเสียใจคุณจะสู้กับความเสียใจ
อืม อืม อืม
รับรองความเสียใจไม่เคยหายไปแล้วก็ปั่นป่วนพลังงานในร่างกายคุณเต็มไปหมด
โอ้โหตอบได้ดีมากเลยและอีกอันหนึ่งมีอะไรฮะ
อีกอันหนึ่งคือวิถีชีวิต
ฮะ
ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ถ้าเราแบ่งวิถีชีวิตในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยให้ละเอียดได้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราเสียสมดุลไปกับเรื่องอะไรบ้าง
อ่า
สำคัญคือแปดชั่วโมงทำงานแปดชั่วโมง
อืม นอน
พักผ่อน
อืม
พักผ่อนคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นอนแล้วก็แปดชั่วโมงนอน
อืม
ถ้าใครมีแบ่งแปดชั่วโมงได้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยเสียสมดุลอ่ะแต่ถ้าเราเอาเวลามากางดูยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราเสียสมดุลไปกับเรื่องอะไร
อืม อืมอืม
เสียสมดุลไปกับการนั่งดู Facebook
มากเกินไป
เสียสมดุลไปกับการคิดเรื่องลูกเสียสมดุลไปกับการทำมาหากิน
อืม อืม อืม
สิบหกชั่วโมงอะไรเงี้ยอ่าเราก็จะเห็นละเนี่ยเนี่ยเวลาเป็นมะเร็งเนี่ยกลางออกมาปุ๊บเนี่ยเอาเวลามานั่งกลางยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เห็นละ
อืม อืมอืมแต่จะแบ่งอย่างมีคุณภาพต้องแบบคุณหมอคือแบ่งสาม
นะ
สามแปดแปดแรกทำงานแปดสองพักผ่อนที่ไม่ได้แปลว่าหลับแล้วก็แปดที่สามคือหลับนั่นเอง
อะไรก็ได้ ครับแล้วก็ข้อสี่ก็คือสิ่งแวดล้อม
อ่า ครับ
สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยไม่โอเคละ อย่างเช่นอยู่ใกล้โรงงาน
อืม อืม
กินอาหารที่มีสารเคมีเยอะไป
อืม
คืออันนี้เป็นเป็นเป็นภาวะเสียสมดุลที่มาจากสิ่งแวดล้อมละ
แล้วต้องทำไงย้ายบ้านเหรอ
ไม่ไม่ก็ดูสิว่าเรา
อ่า
เรา มันมันพอดูได้ว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยอย่างเช่นกินอาหารจากไมโครเวฟตลอดทุกมื้อกินอาหารที่อยู่กับถุงพลาสติกตลอดเวลากินอาหารที่อยู่กับผงชูรสทั้งวัน
อืม อืม นี่
มันมันมันพอบอกได้ว่าบางอย่างเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เราได้รับจากสิ่งแวดล้อมมากเกินไปละ
นี่
เราก็ต้องต้องคือจริงๆเวลาเป็นมะเร็งเนี่ยก็แค่ตามตามมาดูพวกเนี้ยก็จะรู้ละ
ครับ
ว่าจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตยังไงบ้างละ
สี่ข้อนี้โอ้ขอบคุณมากเลยแพทย์หญิงปวีณามีอะไรจะเสริมเชิญได้เลยนะครับ
สี่ข้อเนี่ย
ก็ หลังจากที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยก็คือ
อ่า
ก็ควรจะได้รับการรักษานะคะก็คืออย่างแรกก็คือต้องเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนใช่ไหมคะว่าเรามีแนวทางการรักษา
อ่า อืม ปรึกษาที่ไหนครับ นามารักไงครับเออนี่
ก็นมะรัก <laughs> อย่างถ้าเป็นมะเร็งเต้านมเราก็สามารถที่จะปรึกษาที่นมะรักษ์ใช่ไหมคะเราก็จะมีคุณหมอหลายๆสาขาที่จะมาช่วยกันดูแลนะคะหลังจากที่เรารักษาเสร็จแล้วเราก็จะมีการติดตามผล
ฮะ ครับ ครับ
มีการปรับเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตนะคะอย่างที่อาจารย์เกิลได้บอกไปรวมถึงในทางการแพทย์เราก็มีเรื่องการปรับง่ายๆสามอสองสออาหารอารมณ์
ครับ อืมอืม
การออกกำลังกายเดี๋ยวเราจะพูดต่อ
อืม
ซึ่งพวกนี้ค่ะก็จะเป็นการที่เราจะช่วยการดูแลตัวเอง
ครับ
ได้หลังจากที่เราเป็นมะเร็งแล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่านายแพทย์อนุรักษ์บ้างครับ
ครับก็ต่อจากอาจารย์ปรินาแล้วกันนะครับอาจารย์ปรินาคือก็คือเวลาเราเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วเนี่ยโอเคเรามีความทุกข์ทางกายแล้ว
ได้ครับ ฮะ
นะครับก็ต้องรักษา
ครับ
ตามทางการแพทย์ไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขอ เวลาคนเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์และจิตใจ
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคเกี่ยวกับโรคร้ายแรง
ครับ
นะครับเรื่องก็จะมีเรื่องของอารมณ์ที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งเรื่องของความเครียดบ้างซึมเศร้าบ้างนะครับหรือบางคนอาจ
ฮะ ฮะ อ๋อซึมเศร้านี่มีบุกบุกรุกคนเป็นมะเร็งเหมือนกัน
เจอ เยอะมากนะครับเรื่องใช่ครับคือเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคที่สามารถเจอได้ทั้งในคนที่มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
เยอะมากด้วยเหรอฮะ อ่า
อ่าโรคอ่าคนที่ต้องประสบกับโรคอันตรายก็จะมีเรื่องของโรคซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
หมอเกิ้ลผมเนี่ยแทรกเลยเมื่อกี้หมอเกิ้ลบอกไถ Facebook มากเกินไปใช่ไหมผมว่าไถ Facebook มากเกินเนี่ยต้นเหตุโรคซึมเศร้า
ครับ
เห็นชีวิตคนอื่นมากเกินไปไงคนนั้นดีกว่าเราทำไมคนนั้นไปปาร์ตี้ทำไมคนนี้บินไปฝรั่งเศส ทำไมฉันไม่ได้ไปซึมเศร้าเลยนี่เกี่ยวนะ
อืมเพราะฉะนั้นมีหลายๆคนเนี่ยยังไม่ตัวโรคเนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลยแต่เป็นโรคซึมเศร้า
อืม เออ อ่า
ฆ่าตัวตาย
เออใช่
คนรอบข้างก็พลอยพลอยซึมเศร้าไปด้วย
ใช่เลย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 
รู้สึกแย่ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการนอกจากดูแลทางกายแล้วทางใจก็สำคัญเช่นกัน
อ่าทุกอย่างต้อง balance กันนะครับอ่าปิดท้ายที่แพทย์หญิงเยาวนุชครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะจริงจริงๆเนี่ยตอนที่คิดหัวข้อเนี้ย คุณหมอเกิ้ลเนี่ยแกก็ถามว่าเฮ้ยผม
จะให้ผมมาจริงๆเหรอใช่ไหม
ให้ผมมาจริงๆเหรอผมแพทย์ทางเลือกนะเยาวนุชหมอมะเร็งนะ
<laughs> อ่า
เอ่อมา
ต้องอธิบายความแตกต่างนะแพทย์ทางเลือกคืออาจจะไม่ได้รักษาเหมือนกับคุณหมอก็ได้นะแต่วันนี้คุณหมอแฟร์พอที่จะฟังความเห็นของแพทย์ทางเลือกด้วย
ใช่ จริงจริงจริงๆก็ เชื่ออันนึงนะเวลาที่เราบอกว่าไอ้ holistic care ดูคนไข้ทั้งตัวเนี่ย
อ่า
หมอแผนปัจจุบันเนี่ยเรารักษาปลายเหตุ
อ่า
เคยไปเป็นคนไข้คุณหมอเกิ้ลอยู่ทีหนึ่ง
เหรอฮะ
นะคะคือตอน ก็เริ่มเริ่ม
เพื่อเพื่อที่จะรู้เขาเนี่ยยอมเป็นคนไข้ให้เขาเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
<laughs> แต่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ
เออ
คือ <laughs> ตอนตอนที่สมัยที่ยังทำเป็นผู้บริหารอยู่ที่รามาตอนเป็นรองคณบดีเนี่ยตอนนั้นจะมีปัญหาว่า
ครับ
เป็นผื่นลมพิษทุกวัน
อืม
นะคะเขาเรียกเป็น chronic urticaria ขึ้นทุกวัน
อืม
กินยาสารพัดก็ไม่หาย ก็ไปหาหาเกิลแต่ก็จะบอกว่าเนี่ยเราจำได้ว่าเขาเคยสอนเราอย่างนี้
ครับ อืม
เราก็เอ้ยมันน่าจะเอามาใช้คนไข้มะเร็งได้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นมันเป็น stress urticaria
อืม
อยู่กับความคิด ตัวเองมาก
มากไป
เครียดมากทำงานเหนื่อยก็ไม่รู้จักเหนื่อย ก็ทำอยู่นั่นแหละพรุ่งนี้จะทำไงต่อคืนนี้ประชุมเสร็จกลับไปบ้านนั่งนั่งคิดต่อวันนี้กำลังนั่งประชุมคิดต่อเดี๋ยวประชุมถัดถัดไปเพราะมันประชุมต่อๆกัน
ครับ
อาชีพผู้บริหารประชุมถัดไปเนี่ยเราจะทำอะไรเอ๊ะไอ้นี่พูดมันทำไมพูดไม่เข้าหูกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
ประชุมวันไหนเครียดจะรู้เลย ผื่นจะค่อยๆขึ้น
นี่
ขึ้นมาในห้องประชุมเลย
โอ้โห
<laughs> เสร็จแล้วไปเสร็จเขาบอกให้ทำความคิดตัวเองให้ว่าง
ฮะ
ทำไม่เป็น
อ่า
ก็เอ๊ะว่าคือเคยไปนั่งทำอะไรที่ว่ามันเสียเวลามันว่างมันเสียเวลา
อ่า
จนสุดท้าย นึกถึงได้ว่าเออกลับมาใช้ชีวิตใหม่
ครับ
จากวันที่ลาออกนะก็ลาออกจากรามาธิบดี urticaria ไอ้ผื่นลมพิษไม่ขึ้นอีกเลย
นี่
เพราะตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้คิดอะไรอย่างอื่นเลย
อ่า
ไอ้กิจการตัวเองก็ไม่ค่อยคิดให้เพื่อนคิดแทน
อ่า
นะคะแต่ถามว่ามันมันมัน เดี๋ยวให้คุณหมอวรันผื่นขึ้นแทน
อ่า
แต่มันหายไปหมดจริงๆแค่เราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเท่านั้นเอง
นี่
ก็อันนี้ เลยกลับมาว่าเป็นเวลาที่เป็นคนไข้มะเร็งเนี่ยสิ่งที่ที่กังวลที่สุดเลย
ครับ
เขาจะย้ำคิดย้ำทำมาก เวลาคนไข้ที่ตรงนี้เขาจะคิดวนวนอยู่แต่ว่าทำไมฉันถึงเป็นทำไมฉันถึงเป็นทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉันฉันก็ทำดีอย่างนั้น
เออ why me
ก็คิดอยู่แต่อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นอันที่มันก็จะไปสอดคล้องกับที่เมื่อกี้คุณหมอคุณหมอเกิ้ลบอกการที่สองก็คือเรื่องเสียใจ
ใช่ไหม อ่า
เวลากลัวที่สุดเลยกลัวคนไข้ที่ไม่เสียใจ
อืม
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะคุณหมอคนไหนยิ่งยิ้มเนี่ยยิ่งกลุ้มใจเลย
เหรอฮะ
พอเราบอกว่าคุณเป็นมะเร็งโอ๊ยสบายค่ะเตรียมใจมาอยู่แล้ว
อ่า
ไอ้เราในลึกๆเนี่ยโอ้โหเคสนี้เนี่ย จัดการยาก
พอรู้ว่าเดี๋ยวปลายทางจะมีปัญหา
ใช่ให้ร้องไห้มาซะเลยยังจะดีกว่า
อ่าปลดปล่อยไง
อ่า อ่าอย่างเงี้ยยังยังจะดีกว่ามันอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยเป็นที่มาว่าวันนี้
ใช่ไหม
จริงก็เปิดใจหมอทางเลือกมากมากขึ้นแต่ว่าเป็นในคนละมุมเรารักษาปลายทางเขาดูแลต้นต้นทางนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เวลาคนไข้เป็นมะเร็งเนี่ยถ้ายุคคุณหนุ่ยมาเนี่ยต้องบอกว่าต้อง
ครับ อืม
Big Data Management
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่ายุคนี้เดทเดี๋ยวพอเรารู้เนี่ยแค่ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยโหข้อมูลมา
เต็มไปหมดเลย
สารพัดหมดเลยทำยังไงที่จะบริหารจัดการเรื่องข้อมูลตรงนี้ให้ได้
ใช่
วิเคราะห์ให้ได้สังเคราะห์ให้ได้ว่าข้อมูลไหนควรเชื่อข้อข้อมูลไหนไม่ไม่ควรเชื่อ
มันมีข้อมูลหลายแบบจริงๆเออคือแต่ละคนก็มาด้วยความห่วงใยทั้งสิ้นแต่ก็มีชุดความคิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
และทุกคนก็จะเอามาใส่ประดังใส่เราใช่ไหมให้เราตัดสินใจซึ่งโอ้โหอันนี้คงต้อง คัดกรองกันอย่างดีเพื่อทำให้เราอยู่ได้
ค่ะอันนี้ก็เรื่องเรื่องข้อมูลเนี่ยต้องสำคัญหาแพทย์นะคะ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยแพทย์เราอ่ะเราไม่ค่อยชอบเรื่อง second opinion
อ่าความเห็นที่สอง
ไปหาหมอคนอื่นแต่จริงๆหมอหมอว่าจริงๆเนี่ยมันก็เป็น big big data management ที่ดีอีกเหมือนกัน
อืม
หาหมอคนนี้เสร็จฟังหมออีกคนนึงแล้วเราเอาข้อมูลเนี่ยมาประมวลว่าอันไหนการรักษาแบบไหนที่มันถูกกับจริตเรา
ครับ อืมอืม
เพราะบางทีถ้าการรักษามันไม่ถูกจริตเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปตอกย้ำความคิดอย่างที่คุณหมอเกิ้ลบอกอีก มันก็ไม่ได้ผล
อ่า เอาอย่างผมเมื่อกี้เห็นเครื่องมือไปจริตผมผมจะนอนคว่ำครับผมจะไม่นอนหงายเด็ดขาดโดนกดทับครับผมเอานอนให้มันปั่นผมดีกว่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่อันนี้เป็นวิธีการที่เราจะจัดการกับหลังจากที่เราเป็นมะเร็งแล้วแล้วถ้าเกิดเพื่อนหรือญาติใกล้ชิดอยากจะช่วยออกความเห็นเราจะได้คัดกรองได้
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ